คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์นะคะ
สวัสดีครับผมอัครวัฒน์ ฮาอุราครับ
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะออกอากาศทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ 6:30 น.ถึง 7 น.ทางสถานีวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ เราสามารถรับชม
และ สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook ของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ TICA Cooperation ครับผม
ค่ะก็คือ ค่ะแล้วก็
และ Saranrom Radio ครับผม
ค่ะและนอกจากนี้นะคะเรายังเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางในการรับฟังเรานะคะก็คือทางพอดแคสต์ค่ะท่านสามารถค้นหาสถานีของ
ครับผม
TICA พัฒนาทั่วโลกนะคะได้ทาง Google Podcast Spotify Podcast แล้วก็ Apple Podcast ค่ะแค่ search ง่ายๆเลย TICA พัฒนาทั่วโลกก็รับฟังเราได้ทุกๆตอนเลยรวมทั้งตอนนี้ด้วยนะคะค่ะวันนี้อยู่กับมิสเตอร์ขยะกำพร้า
ครับผม
วันนี้มีความสำคัญยังไงกับเราเอ่ย
วันนี้ก็เป็น โครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านนะครับผม
นี่ตามป้ายนี่เลยค่ะ
นี่ครับผม ครับผมครั้งที่7นะครับผมครบรอบ1ปีพอดีในการจัดกิจกรรม
1 ปีแล้วครั้งแรกเราจัดวันที่เท่าไหร่อะจำได้ปะ
ครับผม อยู่วันที่20พฤศจิกายนครับผม 2564ครับ
อ๋อ
โดยประมาณครับ
ครบรอบ 1 ปีเลยเต็มๆเลยเนาะโอ้
1ปี ครับผม
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะว่าการทำโครงการของเราเนี่ยมาบรรจบครบรอบ1ปีแล้ว
ครับ
ค่ะเราจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่
7ครับ
7เล่าบรรยากาศให้เราฟังได้ไหมว่าครั้งที่1ถึง6เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ก็ จริงๆครั้งแรกเนี่ยก็เซอร์ไพรส์นะครับครั้งแรกมาปุ๊บตอนแรกคิดว่าขยะไม่เยอะแต่ก็เยอะมาก
อืม ค่ะ
ประมาณเกือบๆ150คันในครั้งนั้นครับผม
อืม ค่ะ
แล้วก็จำได้ว่าครั้งที่2และครั้งที่3มีฝนตก
ค่ะใช่ครั้งที่ 2ฝนตกมาก
ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำมาก
ใช่
ครับผมและหลังจากนั้นก็ ฝนก็หยุดไปครับผมแล้วก็ร้อนปกติครับผมแต่ยังดีที่เรามาจัดใต้ต้นไม้นะครับผม
อืม ค่ะค่ะ
แต่ว่าก็ขยะทุกครั้งที่มาคือชาวบ้านที่มาส่งขยะนะครับผมก็100กว่าคันทุกรอบครับผม
อืม ค่ะโอ้กระแสในการตอบรับหมายถึงว่าทางประชาชนก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการแยกขยะมากขึ้นเนาะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็เราก็มีภาคีเครือข่ายเพิ่มขึ้นนะคะก็มีPLA
ครับผม
พลาสติกใช่ไหมที่มาร่วมทำกิจกรรมกับเราใน
ครับผม ครับ
ช่วงระยะหลังมาก็คือคัดเลือกในเรื่องของแก้วพลาสติกอะไรพวกนี้เนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
ค่ะแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่7ค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องสนเล่าให้เราฟังหน่อยครั้งที่ 7
ครั้งนี้เหมือนจะอั้นครับผม
มันจะ <laughs> เพราะว่าทาง N15 นี่เขาหยุดไป1สัปดาห์เนาะก็คือสัปดาห์ที่ช่วงที่จัดเอเปกค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นไงบ้าง
ครับผมถูกต้อง ครับผม วันนี้ก็เลยเยอะมากๆครับผมเกือบผมคิดว่าตอนนี้ณตอนนี้นะครับอยู่ที่170คันครับผมซึ่งเยอะที่สุด้
โอ เยอะมากเลยเยอะที่สุดตั้งแต่เราทำมาเลยเนาะ
ครับผมครับผม
ค่ะโดยปกติจะร้อยต้นๆอะไรเงี้ย
และ 100 ต้นๆหรือว่า100กลางๆครับผมแล้วก็จะเห็นได้ว่ารถพ่วงคือ2พ่วงนี่คือไม่ใช่เต็มอย่างเดียวนะครับต้องอัดให้แน่น
ค่ะ ใช่เพราะถ้าพี่จำได้เห็นพี่เห็นพี่ๆเขาไปขึ้นไปกระทืบ
ขึ้นไปกระทืบด้วยครับผม
ค่ะ ให้แบบขยะมันเขาเรียกมันยวบตัวลงค่ะและนี่ก็ยังเอาขึ้นไปไม่หมดอีกนะคะอยู่ตรงข้างล่างนี้เดี๋ยวเราจะต้องแบบใช้กำลังวังชาของน้องสนในการ
ให้ลง ยุบตัวใช่ครับผม ครับผม โยนขึ้นไป
โยนขึ้นไปค่ะโอ้แต่ทุกครั้งที่มีกิจกรรมคนที่ขาดไม่ได้เลยคือใครเอ่ย
ครับผม ท่านอธิบดีของเรานะครับผมท่านอุริรัตน์เจริญโตครับผมอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศครับผมคือ
ค่ะ ค่ะไม่เคยขาดเลยเนาะ
ไม่เคยขาดครับผมท่านมาทุกครั้งครับผม
ค่ะเป็นคนทั้งริเริ่มทำโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำมาต่อเนื่องกันเดือนเว้นเดือนนอกจากท่านทิบดีที่มาทุกครั้งแล้วมีใครอีกคะ
ครับผม ก็มีพี่พินนะครับผมเลขากรม
พี่พินศรีดุรงคธรรมเลยค่ะกรม
แล้วก็ ลงมาก็มีพี่ปุ๋ยนะครับผมพัชรพัฒน์นะครับผมแล้วก็มีพี่พัชรีครับผมที่มาทุกครั้ง
ค่ะ ค่ะโอ้นี่ขาดไม่ได้เลยแล้วก็มีสนเนาะสนก็ไม่เคยขาดเลย
ครับผม ผมต้องมาอยู่แล้วครับ
ต้องมาอยู่แล้วรวมทั้ง เพื่อนของสนด้วยน้องโดนัทก็มาทุกครั้งนะคะค่ะก็หลังๆมาก็พอมีน้องเอย่าเข้ามาทำงานเราเป็นข้าราชการแรกเข้าด้วยก็แบบมาร่วมกิจกรรมทุกครั้งแล้วก็สนุกสนานกันมากเลย
ครับผม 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 ครับผม
พี่ชอบบรรยากาศในการทำงานของเรานะคะเพราะว่ามันเหมือนกับแบบทำงานเป็นแบบพี่ๆน้องๆเลยเนาะเริ่มตั้งแต่9
ครับผม
โมงเนี่ยแบบโอ้โห กระแสคนที่มาร่วมกิจกรรมของเราที่แบบถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้ค่ะ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ประชาชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
ครับผม
จะเป็นใครบ้างแล้วก็บรรยากาศในการทำงานของเราในวันนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยขอเชิญติดตามรับชมจากคลิปสั้นๆของเราเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะขอเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
วันนี้โครงการขยะกำพร้าของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศก็เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะคะ ถือว่าเกินเป้าหมายที่เรากำหนดไว้แล้ว เดิมเนี่ยเรากำหนดไว้ตลอดปีงบประมาณ 6 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 เพราะเราเห็นถึงความสำคัญ และเราเห็นว่ามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมากมายนะคะ วันนี้เรายินดีมากเนื่องจากมี FC ของ TICA พัฒนาทั่วโลกมาให้กำลังใจเรา เอาขนมมาฝากเรากำลังใจเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยจะทำให้เรามีแรงฮึดที่จะทำความดีต่อไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็จะได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการนะคะแล้วก็หน่วยงานกลต.ประชาชนในพื้นที่นำขยะกำพร้ามาวันนี้จะสังเกตเห็นว่าขยะเต็มเร็วมากนะคะในชั่วโมงแรกเนี่ยรถบรรทุกคันแรกเนี่ยก็เต็มแล้วนะคะก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะที่มีใจรักสิ่งแวดล้อมและเห็นความสำคัญของการคัดแยกขยะมาให้ความร่วมมือกับเรานะคะเราก็ยังจะคงเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมมา ส่งขยะกับเรามาร่วมโครงการกับเรานะคะและหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกๆท่าน อย่างต่อเนื่องต่อไปขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คือ เอาขยะมาจากกลตนะคะ เอามาส่งขยะ M15 ขยะที่มาจากกลตก็จะเป็นพวกขยะรีไซเคิลจะเป็นพลาสติกรวม ที่เราคัดแยกเสร็จแล้ว แล้วก็จะมีพวกถุงก๊อบแก๊ป พลาสติกยืด ประมาณนี้ค่ะ พวกนี้ที่เรามาส่ง แล้วก็จะมีขยะกำพร้า ที่เราคัดแยกมาให้ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะที่มี ขยะรีไซเคิลอะไรพวกนี้คัดแยกแล้วก็มาส่ง อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้อย่างเงี้ย ร่วมช่วยกันเพื่อกำจัดขยะ พวกขยะรีไซเคิลนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะที่ฉันอยู่กับ พี่ที่เป็นประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมของทาง TICA เราอะนะคะ อยากจะให้คุณพี่แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะว่าชื่อนามสกุลอะไรแล้วก็มาจากที่ไหนอะค่ะค่ะ
ชื่อชยานีบุรพรัตน์นะคะ คือมาจากที่ไหน มาจากกรุงเทพแล้วก็นนทบุรีค่ะ
ค่ะ บ้านอยู่แถวไหนอะคะ
บ้านอยู่ซอยสามัคคี
ซอยสามัคคีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นี่มาจำนวนครั้งถี่มากน้อยแค่ไหนคะ
มาทุกครั้งที่ N15 มารับแถวนี้นะคะ
ค่ะ ก็จะมีทั้งที่
ปัญญาภิวัฒน์
ค่ะปัญญาธิวัฒน์ด้วยแล้วก็ศูนย์ราชการ
ศูนย์ราชการแล้วก็เกษตร
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์
แล้ว
ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี
อ๋อ แสดงว่าขยะที่บ้านนี่มีการจำแนก
จำแนกตั้งแต่แรกค่ะ
แยกเยอะ
คือหมายถึงว่าอย่างขวดพลาสติกเนี่ยเราให้กับคนเก็บขยะให้ฟรีไปนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วน ที่เป็นกระดาษกล่องกระดาษอันนี้เราขาย
อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นเศษอาหารเราทำปุ๋ย
ค่ะ อู้
เนาะ ส่วนที่เป็นพลาสติกเราก็แยกระหว่างฝาขวดกับขวด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีพวก ขวดแก้วโซดาอะไรอย่างนี้ก็แยกไปต่างหากแต่ถ้ามาที่นี่ก็จะเป็นพลาสติกเป็นโฟมเป็นหน้ากากอนามัย
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นฝาพลาสติก
อืม
ค่ะก็จะแยกมาให้
ก็คือจะเป็นขยะประเภทที่พร้อมที่จะเป็นเผาเป็นขยะเชื้อเพลิงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ขอโทษทีค่ะถามนิดหนึ่งว่าขยะส่วนใหญ่นี่มันมาจากไหนอะคะ
คือที่บ้านเนี่ยค่ะเป็นหลัก แล้วก็ที่มาวันนี้เพราะว่าน้องชายทำสนามแบดมินตัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่บ้านทำสนามเทนนิสทำสนามยิงธนูแล้วก็โรงเรียน
ค่ะ โอ
เพ้ราะฉะนั้นก็เลยจะมีขยะที่เขาเก็บไว้ให้แล้วเราไม่รู้ วันนี้ก็เลยได้มาเยอะพอสมควร
อืม เยอะมากเพราะหนูเห็นพี่มา 2 รอบเนาะ
วันนี้มา3
โอ้ย3 รอบโอ้โห
ใช่ค่ะแล้วก็มีจากหอพักข้างเคียงด้วย
อืม แสดงว่าในสนามแบดมินตันหรือว่าสนามเทนนิสที่สนามยิงปืนที่ทำอยู่เนี่ยค่ะก็ได้มีกล่องในการแยกขยะด้วยใช่ไหมคะหรือว่าเราเอามาแยกเอง
เอามาแยกเองค่ะ
อ๋อแล้ว
ให้ลูกค้าแยกไม่สำเร็จ
อืม
ไม่สำเร็จ
เพราะว่าแต่ละคนก็จะแบบเขาใช้ความเร็วเนาะแล้วก็แต่เราก็เอามาจัดมาทำการแยกเองแล้วก็อุ๊ยงั้นแสดงว่ากิจกรรมที่ทำเนี่ยคือปริมาณขยะก็มีมิน่าพี่ถึงได้มา3
ใช่ ใช่ใช่
รอบเนาะ
ใช่แล้วก็มาทุกครั้งปกติจะเดือนละ2นะแต่เดี๋ยวนี้เหลือแค่เดือนละครั้งเองอะ
ค่ะ
ก็อยากให้เพิ่มลดจังเลย
อืม <laughs> วันนี้นี่แบบเร็วมากเลยขนาดนี้ตอนนี้ที่เราทำรายการนี่คือประมาณยังไม่ 11โมงเลยเต็มไปแล้วเกือบ2ด้านแล้วค่ะค่ะแล้วพี่คิดว่ากิจกรรมที่ทำเนี่ยค่ะเป็นประโยชน์ยังไงกับตัวเองบ้างคะ
ยังไม่ 11 โมงใช่ ใช่ค่ะ เป็นประโยชน์มากมากมากถึงมากที่สุดค่ะเพราะว่าอย่างขยะที่บ้านที่เหลือให้เขาเก็บเนี่ยตอนนี้อาทิตย์หนึ่งเหลือแค่ถุงเล็กๆ1ถุง
อืม
แค่นั้น ที่เหลือเราก็กระจัดกระจายกันไปหมดแล้วอืม
ก็จะ โอ้โฮ มันก็เป็นประโยชน์กับทางตัวเราเองด้วยในการทำการแยกข่ยะเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือขยะที่แทนที่เอาไปทิ้งเราก็เอาไปฝังกลบแล้วก็เอาไปทำเป็นขยะเชื้อเพลิงด้วยทราบว่าพี่เคยไปดูงานที่โรงเรียน
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ N15
โรงงาน 7N15 เป็นยังไงบ้างพี่ไปดูแล้ว
ใช่ สะอาดสะอ้านค่ะแล้วก็พาคุณแม่ไปด้วย
อืม
คุณแม่ก็เลยไปบอกเด็กที่บ้านนี่แหละให้แยกแยกแยกแล้วเราก็ไม่รู้มองอีกทีตายแล้วเต็มไปหมดแล้ว ก็เลยเนี่ยค่ะก็เลยเดี๋ยวน้องชาย ก็จะร่วมมือด้วยแล้วเราก็กะว่าเราจะประชุมลูกน้องทั้งหมดนะเพื่อให้เข้าใจแทนที่จะมีคนแยกขยะแค่คนเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกคนก็จะได้ช่วยกันใช่ค่ะเพื่อที่จะให้ไม่ให้ใบมีดของ
มาช่วยกัน อืม
N15 เนี่ยเขาพังเพราะเห็นบอกว่าถ้าเจอโลหะทีนึงเนี่ยใบมีดบิ่นทีนึงคือ200,000
ค่ะ โอ้โฮใช่เห็นคุณสมบูรณ์บอกว่าอย่างงั้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
<chuckles> ค่ะโอ้งั้นขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็คิดว่ากิจกรรมนี้มันจะเป็นประโยชน์ยังไงกับสิ่งแวดล้อมของโลกเราบ้างคะ
โหดีมากค่ะเนี่ย เพราะว่าปัจจุบันนี้คนไทยไม่ค่อยที่จะช่วยเหลือตัวเอง
อืม
มีแต่ว่าอยากให้รัฐช่วยอยากให้คนนี้คนนั้นช่วยแม้กระทั่งแม้กระทั่งเอามาให้
ค่ะ
N15 ฟรีเนี่ยก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์ว่า N15 ได้ฟรีไปแล้วเอาไปขายได้เงินซึ่งเราก็บอกว่า
อืม อ้าว
N15 ก็มีค่าใช้จ่ายทั้งเครื่องจักร
ใช่ ค่ะ
ทั้งคน แล้วก็ทั้ง ค่าน้ำมันรถที่จะต้องมารับเราเป็นนักบัญชีเรารู้อยู่ว่ามันมีต้นทุนอะไรบ้างในการทำสิ่งสิ่งหนึ่งอะนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการอยู่แล้วในบ้าน
อืม
เราให้เขาไปเขามาช่วยขนนี่ก็ดีใจมากแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะอยากจะให้พี่ช่วยเชิญชวนประชาชนคนอื่นที่ยังไม่ทราบกิจกรรมของเราแล้วก็มาร่วมกิจกรรมอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าไปใน Facebook นะคะของเขียนว่า N15 และในนั้นเขาจะมีตารางปฏิทินว่าวันไหนเขาไปรับที่ไหนบ้าง เราก็ตามไปค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงถึงเที่ยง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเยอะหน่อยแนะนำว่าให้ไปเร็วหน่อย เพราะเดี๋ยวรถเขาเต็มแล้วก็จะไม่มีพื้นที่ใส่ของเรานะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ก้าเช่นกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบุญเพ็ญแตงมีแสงค่ะ อยู่ในหมู่บ้านเกษตรนิเวศตรงซอยแจ้งวัฒนะ 14 ค่ะ
ค่ะ
ในหมู่บ้านนี้ก็มีหลายร้อยครัวเรือนอยู่นะคะ ประมาณ 600-700 ครัวเรือน ก็เริ่มต้นก็ ด้วยใจที่อยากจะรักสิ่งแวดล้อม เพราะว่าตอนนี้โลกมันร้อนมากเลย อยากจะหาทางช่วยกัน เราก็ช่วยด้วยตัวเราเอง เพราะว่าเราก็ไม่ได้หวังพึ่งพาใครจะมาช่วย ก็พอดีมาเจอกับ N15 ก็คิดว่า เป็นโครงการที่ดี เป็นหน่วยงานที่ดีที่จะสามารถให้เราลดขยะลงได้บ้าง ไม่มากก็ยังดีอะนะคะ ก็เลยรวบรวมสมาชิกในหมู่บ้านเพื่อนๆบ้านอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็มีอยู่10 กว่าครอบครัว ก็เลยเป็นตัวเองเนื่องจากตัวเองก็มีรถกระบะอยู่ ก็เลยเป็นจิตอาสา รับจากเพื่อนๆ แล้วก็มาส่งให้ด้วยความที่ว่าอยู่ใกล้ๆกับศูนย์ราชการอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาส่งให้ ทุกๆครั้งที่ทาง N15 มารับอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะ ให้ พูดเชิญชวนค่ะว่าประชาชนคนอื่นที่ให้มาสนใจแยกขยะแล้วก็มาร่วมกิจกรรม
ค่ะ จริงๆก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันนะคะ เพราะว่าเพื่อโลกของเราเพื่อลูกหลานของเรา เราอาจจะไม่ได้เห็นผลจริงๆก็เห็นแล้วตอนนี้ภาวะโลกร้อน ภาวะน้ำท่วม ฝนตกผิดฤดูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เกิดจากภาวะโลกร้อน ทีนี้คนอื่นเนี่ยไม่สามารถจะช่วยถ้าตัวเราเองไม่ทำอะนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนให้มาช่วยกัน เราแค่ แยกขยะโดยการทิ้งขยะเนี่ย แยกออกจากพวก สารอินทรีย์ทั้งหลายแหล่นะคะ เป็นถุงพลาสติกซึ่งมันจะย่อยยากขวดพลาสติก พลาสติกทั้งหลายแหล่ที่มันย่อยสลายยากอะค่ะ เอามาให้ทาง N15 เขากำจัดอย่างถูกวิธี ก็จะสามารถช่วยลดโลกร้อนได้ค่ะ อยากเชิญชวนค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นบรรยากาศของการทำงานของเราเนาะว่าแบบ
ครับผม
การที่บริจาคขยะกำพร้าแบบ drive thru เนี่ยเขาทำกันยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยพอขับรถมาถึงจอดปุ๊บ
ขับรถมาถึงจอดปุ๊บนะครับผมก็จะมี
ค่ะจิตอาสาอย่างพวกเราก็วิ่งไปดุ๊ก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 สวัสดีค่ะ
เปิดประตูรถ <chuckles> ครับผม
ค่ะ
ก็สวัสดีทักทายเปิดประตูก็แล้วแต่คันครับบางคันก็อยู่ด้านหลังบางคันก็อยู่ไอ
ค่ะ ด้านหน้า
ประตูด้านหน้าครับผม
ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่แบบเป็นที่พวกเราแบบปวดหัวกันก็คือ
ไม่รู้จะเปิดยังไง <laughs> เปิดไม่ได้
แต่ละยี่ห้อก็มีวิธีเปิดที่แตกต่างกัน
ครับผม
กดปุ่มยังไงสนกดปุ่มยังไงหาปุ่มไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็คือก็จะมีพี่ที่จากตัวแทนของบริษัท
ครับผม
N15 เนาะก็วิ่งมาแล้วก็ถาม
ครับผม ชื่อเล่น
ค่ะ
แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ถ้าสะดวกครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็คือจิตอาสาอย่างพวกเราก็
ก็ จับโยน
จดโยนเข้าไปแล้วก็ต่อกันเป็นสายพานก็มีเนาะใช่อันนี้ก็ถือได้ว่าแบบประชาชนก็ให้ความสนใจกันเพิ่มมากขึ้นจริงๆเลยนะคะค่ะแล้วครั้งนี้ครั้งที่7เนี่ยค่ะก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมกระแสเป็นไงบ้างสนมีโทรศัพท์ฮอตไลน์มาเยอะไหม
ขึ้นไปบนรถครับผม เป็นสายพานก็มีใช่ครับผม ครับผม มีครับผม ก็
อ่า
ถ้าผมมีนั่งอยู่ที่โต๊ะ ผมก็จะรับ
ค่ะ
และถ้าผมบังเอิญว่าผมไม่อยู่ที่โต๊ะ ก็จะมีน้องอบบุญน้องหญิงของเรา ก็จะเป็นคนรับ
อ๋อเป็นโอเปอเรเตอร์แทนละ
ก็เป็น ครับผม ก็จะเป็น Mrs. ขยะกำพร้าไปอีกคน
<laughs> เป็นมิสขยะกำพร้าไปเลยว่าแบบสวัสดีค่ะเขาก็ถามว่า
ครับผม
N15 หรือเปล่านี่ด้วยใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ไม่ใช่นะคะทุกคนถ้าโทรมาที่เบอร์ของศูนย์ราชการก็เป็นเบอร์ของ TICA นะคะ
ครับผม
ค่ะแต่เราก็ยินดีที่จะให้คำตอบกับทุกคนที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะสอบถามส่วนใหญ่ข้อมูลที่สอบถามคืออะไรอะสน
คือก็ หลักๆก็คือว่า ชนิดของ
ขยะ
ขยะที่จะบริจาคได้
อืม
มีวันไหนบ้าง
ค่ะ
เดือนนี้มีที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนสมมุติวันนี้มีกี่ที่
ค่ะ
แล้วล่าสุดครับผมต้องเป็น
อา
GPS ได้ด้วยครับผม
<laughs>
มาทางไหนได้ใกล้ที่สุด แล้วผมก็ต้องถามกลับว่าพี่มาพี่อยู่แถวไหนครับ <laughs> เป็นอย่างครับผม
แล้วพี่อยู่ทางไหน เป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้กิจกรรมของขยะกำพร้าส่งขยะกำพร้ากลับบ้านจริงๆเลยนะคะแล้วก็
ครับผม
สำหรับท่านที่สนใจค่ะว่าขยะชนิดไหนที่แยกได้แยกไม่ได้เนี่ยเรามีโปสเตอร์ให้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะขึ้นเว็บไซต์ให้ค่ะว่าให้ไปดาวน์โหลดเว็บไซต์ได้จากให้ดาวน์โหลด โปสเตอร์ของเราซึ่งใครเป็นคนทำนะอันนี้
โปสเตอร์ครับผม น้องมีทีมประชาสัมพันธ์ของเรานะครับผมน้องหญิงอบบุญครับผม
ค่ะก็คือน้องหญิงอบบุญเนาะน้องเขาก็จะทำโปสเตอร์ให้แยกให้อย่างชัดเจนเลยว่าขยะชิ้นนี้ทำได้ทำไม่ได้ค่ะตอนนี้เขาก็เพิ่มมาอีกหนึ่งชนิดเนาะเป็นแบบ
ครับผม ครับผม ถ่านไฟฉายนะครับผมเป็นถ่านไฟฉายก้อนเล็กๆ
เป็นอะไร ค่ะ
หรือว่าก้อน
ค่ะ
2A 3A 1A อะไรก็นำมาได้ครับผมฝาก
สับเอ ค่ะ
drop ได้ครับ
แต่ว่าต้องใส่ถุงแยกให้เราเนาะเพราะพวกนี้เนี่ยมันจะต้องไปกำจัดให้อย่างถูกวิธีเพราะมันจริงๆแล้วอาจจะเรียกได้ว่าเป็นขยะค่อนข้างที่จะมีสารพิษด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับ
ซึ่งคุณสมบูรณ์เขาก็รับอาสาที่จะเอาถ่านไฟฉายพวกเนี้ย
ครับผม
เอาไปทิ้งที่ แยกไปทิ้งให้ต่างหากเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มการแยกขยะให้ขึ้นอีกหนึ่งชนิดเนาะ
ครับผม ครับผม
จากเดิมพวกแก้วพวกพลาสติกเนี่ยก็เราก็แยกออกมาแล้ว
ครับ
ค่ะจริงๆเราเห็นพัฒนาการที่ชัดเจนมากนะสน
ครับผม
แรกๆคือทุกคนก็ใส่ขยะมารวมกันเป็นขยะกำพร้า
ครับ
พอเริ่มมี partner เข้ามาก็เกี่ยวกับเรื่องแก้วพลาสติกทุกคนก็เริ่ม
ก็จะมี แยกออกมาครับผม
แยกแก้วพลาสติกขึ้นมาอีกค่ะ
วันนี้ผมเห็นคือมีฝากับขวดเนี่ยก็แยกเป็นกระสอบกระสอบเลยครับผม คือว่า
โอ้โห ก็เอามาให้
ก็มาให้
เรา แต่ว่าทางทีมงาน PLA Plus นั่นเขาก็จะมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ
PLA Plus ครับผม ดูใช่ครับผม ครับผม
ค่ะก็ถือว่าก็เพิ่มประเภทในการแยกค่ะ
ครับผม
ค่ะแต่ที่พี่ชอบอีกอันหนึ่งคือพี่เห็นมีประชาชนบางคนถึงขั้นเหมารถให้กดแท็กซี่มิเตอร์อะเนาะ
กดแท็กซี่มิเตอร์มาส่ง
โหสุดยอดจริงๆหัวใจทำด้วยอะไรกันเนี่ยอะไรเงี้ยเนาะ
ครับผม ครับผม
ทำให้พี่แบบค่อนข้างแบบทึ่งแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเลยว่าแบบเฮ้ยแสดงว่าคนเรานี่รักสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นให้ความสำคัญมากขึ้นนะคะแล้วก็
ครับ
เริ่มมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการคัดแยกขยะเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าพลาสติกเนี่ยมันก็มีหลายเกรดเนาะก็เริ่มบางคนเขียนติดมาด้วยนะ P อะไรนะเขาเขียนเป็นว่า
ครับผม ครับผม RDF ครับผม RDF หรือว่าเป็น PET นะครับขวดเพชรขวดอะไรอันนี้เป็นขยะ
อ่า
RDF นะอันนี้เป็นเพชรนะสำหรับ PLAS
โอ
PLA และ
้
PLA Plus นะครับคือเขาแยกมาให้เลยครับผมว่า
ใช่ สุดยอดมากเลยเนาะ
อันนี้สมควรเป็นไปไหนอันนี้ไปไหนครับผมนี่ดีมากเลยครับ
อืม ค่ะนอกจากนี้อย่างเมื่อสักครู่ที่ฟังเสียงสัมภาษณ์ไปก็มีกลตใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่ก็มาร่วมกิจกรรมกับเราแบบรถ2คันเลยเนาะ
ครับผม
โหสุดยอดวันนี้ก็เลยทำให้เราได้เห็นนะว่าประชาชนคนไทยเราเนี่ยเริ่มตระหนัก
ครับผม
ไม่ใช่แค่เริ่มตระหนักละเริ่มลงมือในการทำและแยกขยะกันอย่างถูกวิธีแล้วก็เริ่มมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นว่าขยะประเภทไหนต้องทำอะไรยังไงนะคะซึ่งเห็นแล้วก็น่าดีใจเนาะ
ลงมือทำแล้วครับตอนนี้ ครับผม ครับ
พี่แอบเห็นมีบางคนขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาได้
มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับผม
มีรถแท็กซี่เหมาแท็กซี่มาถึงขั้นแบบให้กดมิเตอร์แล้วก็เอาขยะมาทิ้งที่นี่
เอาขยะมาครับผม
บางคนเขานั่งมาด้วยใช่ไหมคะ
ก็นั่งมาด้วยครับผมนั่งมาพร้อมกับรถแท็กซี่ครับผม
โหสุดยอดหัวใจท่านแบบ รักสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะคะค่ะ
ครับผม
แล้วสวนเป็นยังไงบ้างวันนี้ดูสภาพสวนสิคะ
สภาพเละหมดแล้วครับตอนนี้เสื้อสกปรกหมดแล้วครับ
พอดีเมื่อคืนฝนตกเนาะ
ฝนตกครับผม
แล้วก็วันนี้เลยมีน้ำเฉอะแฉะบางส่วน
ครับผม
เลยสภาพมิสเตอร์ขยะกำพร้าของเราเลยอยู่ในสภาพนี้ค่ะแต่ยูก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าใช้เสียงในการทำงานค่ะ
เลอะหมดแล้วครับตอนนี้ ครับผม
ค่ะ
<laughs>
โอเคค่ะงั้นน้องสนอยากจะขอบคุณใครบ้างคะในการทำงานครั้งนี้ค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผมผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับผมท่านอุริรัตน์เจริญโตนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณบริษัท N15 คู่ร่วมมือของเรานะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของสถานที่ธปส.ครับผมที่อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่ให้เราจัดกิจกรรมทุกๆครั้งนะครับผม
ค่ะ ใช่ ก็ดูข้างหลังอาจจะดูวุ่นวายไปนิดนึงแต่ว่าเราก็สามารถที่จะปิดจ็อบของเราได้อย่างสวยงามในตอนนี้นะคะ
ครับผม ปิดจ็อบได้ครับผม ครับผม
ค่ะตอนนี้คิดว่าน่าจะ180ได้แล้วมั้ง
น่าจะได้ครับผม
จะแตะ200หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็ลองลุ้นกันดูนะคะค่ะ
แต่ <laughs> ครับผม ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณประชาชนคนไทยทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
ครับผม
กิจกรรมครั้งต่อไปของเราจะมาเป็นก็คือเดือนหน้าเราไม่มีเนาะ
ไม่มีครับผม
เดือนธันวาไม่มีก็จะกลายเป็นเดือนมกรา
เป็น ครับผม
ค่ะก็ยังไงก็ติดตามผ่านทางเพจของ TICA Cooperation หรือว่าอาจจะเป็นเพจของ
ครับผม
N15 เนาะ
ได้ใช่ครับผม
ค่ะค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจากใจ TICA นะคะว่า
ครับผม
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราโอ้ยวันนี้เกือบลืมบอกไปค่ะเรามีแฟนพันธุ์แท้ของ TICA พัฒนาทั่วโลกมาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ
ครับผม
เป็นน้องซูเบรค่ะซึ่งน้องเขาน่ะเป็นแฟนของ TICA พัฒนาทั่วโลกมาตั้งแต่ตอนน้องเขาอยู่ม.5 ที่นราธิวาสด้วยนะ
ว้าว ครับผม
ค่ะจำได้เลยน้องเขามาขอใบประกาศจากทาง TICA ที่เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมของ TICA เราค่ะวันนี้ถือโอกาสมาร่วมด้วยตอนนี้น้องเขาเรียนปี 2 อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อครับผม
เลยแบบโอ้รู้สึกปลื้มมากเลยดีใจมากเลยที่น้องเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะคะเพราะว่าเคยคุยกับน้องเขาผ่านทางแอปพลิเคชันพวกแบบMessenger
โอ้ ดีใจจังเลยครับน้องมาด้วยครับผม
ว่าแบบเป็นยังไงบ้างเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้
ครับผม
ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะทำสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับพี่แล้วก็พี่ๆทีมงานกันด้วยนะคะค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็เต็มอิ่มกับการจัดกิจกรรมส่งขยะกำพร้ากลับบ้านเนาะติดตามเราครั้งต่อไปคือครั้งที่
ครับผม 8 ครับผม
8ค่ะ เดือนมกราคมป
มกราคมครับผม
ี
2566 ครับ
66 นะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาของ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะ คงต้องหมดลงแล้วค่ะ ติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ6:30 นถึง 7 นาฬิกาทางสถานีวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์นะคะ เราสามารถรับชมย้อนหลัง
เราสามารถรับชมย้อนหลังนะครับได้ทาง Facebook ของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับผม TICA Cooperation นะครับผมและ
ค่ะ
Saranrom Radio ครับ
ค่ะ นอกจากนี้อีกหนึ่งช่องทางไปดาวน์โหลดหรือยังพอดแคสต์ของ TICA
ครับผม
ถ้ายังไม่ได้ดาวน์โหลดรีบๆดาวน์โหลดเลยนะคะ สามารถ search คำว่า TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podcast แล้วก็เป็นGoogle Podcast ก็สามารถ
ครับผม
search ฟังได้กันทุกๆตอนเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ผมอัครวัฒน์ หอุราครับ
มิสเตอร์ขยะกำพร้าของ TICA ใช่ไหมคะ
มิสเตอร์ ครับผม
ค่ะ เราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศ ที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย